นั่นก็ความบริสุทธิ์ของศีล สมาสมาธิวิสุทธินั่นความตั้งมั่นในมรรคในผลในเมืองพระนิพพาน พอเชื่อว่าบุญมีบาปมีสวรรค์มีพรหมโลกมีเมืองพระนิพพานมี หนึ่งไม่มีสองเราจะไปที่เมืองพระนิพพานนั่น นั่นเลยว่า ความบริสุทธิ์ของสมาธิคือใจตั้งมั่นที่จะให้สิ้นอาสวะมันก็เลยบริสุทธิ์ เพราะเมืองพระนิพพานนั้นเป็นศูนย์รวม ของจิตอรหันต์ถ้าจะพูดถึงทวีป แห่งสมมุติแม้ไม่มีบัญญัติแต่ก็ใช้เป็นสมมุติได้ ไม่งั้นก็ไม่มีสมมุติที่จะเทศน์ เหมือนเมืองพระนิพพานก็เป็นทวีปใช่ไหมล่ะ จะพูดถึงว่าเป็นทวีปมันได้ไหมได้ที่ พระพุทธเจ้าพูดถึงเมืองพระนิพพานนั้นก็เป็นสมมุติให้ทราบ เราก็ใช้สมมุติให้เป็นประโยชน์ นี่เพราะว่า เขาเรียกว่าสมาธิบริสุทธิ์ สมาธิวิสุทธิอ๋อ สละชีวิตเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อเมืองพระนิพพาน แต่เดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ก็น้อมใจเข้าสู่เมืองพระนิพพาน ถ้าว่าร่างกายนี้สามารถที่สละแล้วถึงเมืองพระนิพพานได้ก็ก็จะสละเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ นั่นเพื่อเป็นทานบั้นปลายสุดท้ายให้ช้างให้เสือให้งูกินซะ นั่นถึงขั้นปรมัตถ์ เราไม่จองกรรมจองร่างจองผานจองเวรกับใครหรอก นั่น เพราะเราปรารถนาเมืองพระนิพพานเบื่อหน่ายธาตุขันธ์นี้เต็มทนแล้ว ถ้าทานครั้งนี้เลิศประเสริฐในการทานร่างกายสามารถที่สมมรรคสมผลได้ก็เอาเลยขณะนี้เดี๋ยวนี้นั่น ช้างก็เอาเลยเสือก็เอาเลยงูก็เอาเลยนั่น พูดผีปีศาจเทวดาก็เอาเลย อ๋อความบริสุทธิ์ของสมาธิเป็นแบบนี้นี่เองนั่นโอ้ มันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ ถ้าปฏิบัติ มาแล้วเห็นแล้วรู้แล้ว มันก็ลงใจที่ก็เชื่อด้วยเหตุเชื่อด้วยผลนะอ๋อเชื่อแล้วนั่นมอบแล้วราบคาบแล้ว ทูลไว้เหนือก็เหนือก็หม่อมแล้วนั่นไม่มีข้อสงสัยใดๆ อย่างนี้ขอให้ลูกเข้าใจด้วยทั่วโลกก็เข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าอ้างตำรา เราตำรามาอวดกันเป็นตัวบุ้งตัวหนอนชอนชัยกันกินตำรา เป็นมอดเป็นเลแค่ตำราอยู่นั่น ไม่มีประโยชน์ใดๆพอที่รักความใบลานเปล่าใช่ไหมล่ะนั่น ผลสุดท้ายก็ไปเอาเณรเป็นอาจารย์ เณรสอนละเอียดละออ จนสามารถละ ทิฏฐิมานะได้ใจก็เริ่มสว่างสวัยเห็นแล้วอ๋อตำราที่เรียนมาเป็นแบบนี้เอง อำนาจศีลเป็นแบบนี้อำนาจสมาธิเป็นแบบนี้อำนาจปัญญาที่แท้เป็นแบบนี้เชื่อแล้วลงใจแล้วนั่น ทิฏฐิมานะ ที่มันเลิศที่มันประเสริฐกว่าธรรมกว่าวินัยมันก็ พังทลายไป นั่นทำวินัยที่เลิศที่ประเสริฐก็เข้าครอบงำแทน เห็นไหมนะ พระใบลานเปล่าพระใบลานเปล่าก็สำเร็จมรรคผลปณิพพานได้นั่น นั่นก็มีแล้วในตำราก็มีอย่าเชื่อเรื่องตำรา พูดถึงก็ฟังหูไว้หู เนี่ยเราเห็นมาแล้วอ๋อสมาธิที่บริสุทธิ์แบบนี้นะ ก็คิดเราไม่ได้นึกนะลูกนะไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดมาก่อนว่าสมาธิบริสุทธิ์เป็นแบบไหนและศีลบริสุทธิ์เป็นแบบไหนปัญญาบริสุทธิ์เป็นแบบไหน พอข้ามฟากไปแล้วรู้แล้วเห็นแล้วตัวนี้ไม่ได้สงสัยนะศีลบริสุทธิ์ก็เพื่อมรรคเพื่อผลนี่ สมาธิบริสุทธิ์ก็เพื่อมรรคเพื่อผล ปัญญาบริสุทธิ์ก็เพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียว ถ้าเอาปัญญาไปทางด้านอื่นไม่ใช่ปัญญาบริสุทธิ์ที่เรียกว่าปัญญาวิสุทธิไม่เกิด ใช้สมาธิความตั้งใจมั่นไปทางด้านอื่น นั่นสมาธิวิสุทธิก็ไม่เกิด รักษาศีล ใช้สติใช้กำลังใช้ปัญญาไปทางด้านอื่น ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ ที่เรียกว่าศีล ตัวนี้ไม่ใช่ศีลในทางที่จะเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล รักษาศีลแบบวัวแบบควายนะแบบสัตว์เดรัจฉาน แบบฤาษีชีไพร นั่น ไม่ได้รักษาศีลที่เรียกกันว่าศีลวิสุทธิ ไม่มีความบริสุทธิ์ของศีลถ้าไม่ปรารถนาในมรรคในผล นี้กล้าท้าเลย ล้านทั้งล้านไม่ต้องบอกว่าร้อยทั้งร้อย นี่คือความอาถรรพ์ความเด็ดขาดในการรู้การเห็น เดี๋ยวจะบอกว่า เอาสิ่งแปลกปลอมมาสอนกัน มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีการรักษาศีลเจตนาในมรรคในผลศีลจึงจะบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิ ตั้งใจมั่นเพื่อต้องการมรรคต้องการผลขั้นไหนก็ตามโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ นี่สมาธิวิสุทธิก็เกิดปัญญา พิจารณาเพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลอยู่ตลอด นั่นไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในการภพรูปภพและอรูปภพอีกนั่นรู้ตัวว่าเกิดในเมืองฟ้าชั้นไหนหรือที่ใดก็ตามก็จะภาวนาละกิเลสที่นั่นนี่ปัญญาวิสุทธิ นอกนั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิหมดเลย อันนี้รู้มาเห็นมาหรือใครจะค้าน ถ้าใครค้านผู้นั้นก็เป็นศิษย์พระเทวทัตทำสังฆเภททันที ล้านภาษาก็ตาม เรียนมาล้านประโยคก็ตาม ถ้าค้านความบริสุทธิ์ของศีลความบริสุทธิ์ของสมาธิความบริสุทธิ์ของปัญญาผู้นั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่สมควร ที่จะเอาผ้าเหลืองในธงชัยพระอรหันต์แห่งความบริสุทธิ์นี้มาห่ม อย่าให้ใช้คำว่าผ้าเหลืองห่มหมา นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เห็นมาปฏิบัติมาแล้วแจ้งแล้วสิ้นสงสัย คือสิ้นสงสัยแบบที่บอกว่า ปัญญาวิสุทธิเป็นยังไงสมาธิวิสุทธิเป็นยังไงศีลวิสุทธิเป็นยังไง นี่คือแจ้งแบบนี้ ถ้ารักษาศีลธรรมดารักษาศีลดีขนาดไหนก็ตาม ศีลวิสุทธิ จะไม่เกิดกับบุคคลนั้นเลย รักษาศีลอย่างดีจนถึงวันตายก็ตาม ความบริสุทธิ์ของศีลก็จะไม่เกิด ศีลวิสุทธิจะไม่เกิดกับบุคคลนั้นเลย ฟากเทวดาโน่น ไม่มีทาง เพราะไม่ได้เจตนาในมรรคในผล นี่ปฏิบัติไปมันจะรู้มันจะเห็นของมันอ๋อ โมคคัลลีบุตรได้แต่งไว้นี่ ที่บอกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่โอ้เป็นความจริง เขาก็แต่งเอาในพระไตรปิฎกแต่งก็ไม่ได้เอาอย่างอื่นแต่ง นี่เป็นความบริสุทธิ์ของศีลความความบริสุทธิ์ของสมาธิความบริสุทธิ์ของปัญญา ลูกต้องเข้าใจด้วย อย่างนั้นถ้าปฏิบัติไม่ถึงสอนไปไม่ได้ สอนแบบงมงาย สอนแบบเปรตแบบผีสอนกัน คือมันไม่บริสุทธิ์นะ ศีลก็ไม่บริสุทธิ์สมาธิก็ไม่บริสุทธิ์ปัญญาก็ไม่บริสุทธิ์ นี่จะตกระกำลำบากต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด ทั่วโลกดินแดนก็เห็นกันอยู่นี่ นี่แหละที่เรียกว่าศีลไม่บริสุทธิ์สมาธิไม่บริสุทธิ์ปัญญาไม่บริสุทธิ์สอนกันดังที่เห็นทั่วโลกดินแดน ถ้าสอนกันด้วยความบริสุทธิ์จะสอนเรื่องมรรคเรื่องผลโดยถ่ายเดียวศีลต้องบริสุทธิ์สมาธิต้องบริสุทธิ์ปัญญาต้องบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้สอนข้ามฟากไปไหน การประพฤติปฏิบัติก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเห็นตามนั้น ระเบียบวินัยตามนั้นหมด ไม่ว่าจะเป็นพระเถรเณรชีอุบาสกาสมบูรณ์บริบูรณ์นี่คือความบริสุทธิ์ของศีลบริสุทธิ์ของสมาธิบริสุทธิ์ของปัญญา นี่คือความเป็นจริงเป็นแบบนี้ พอพูดถึงทวีปต่างๆนั่น